กลับมาติดตามรับชมข่าวกันต่อครับ ไปที่จังหวัดชัยภูมิครับ จังหวัดชัยภูมิครับ เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาม.กีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 พลศึกษาเกมครับ การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ครับ พลศึกษาเกม จัดขึ้นที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมิครับ นายจิรวัฒน์ อรัญญกานนท์ครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดการแข่งขันนะครับ จัดขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ตอบสนองนโยบายของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ในการให้บุคลากรและนักศึกษาครับมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการแข่งขันในทุกมิตินะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมความร่วมมือนะครับ และสัมพันธภาพระหว่างนักศึกษาและในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ ตลอดจนความมีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยเนี่ยนะครับ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ค่ะ
นะครับ ตามกติกามาตรฐานสากล จัดการแข่งขันทั้งเบิดนี่ 40 ชนิดกีฬา และหนึ่งกีฬาสาธิตนะครับ คือการประกวดรถแห่นี่แหละนะครับผม บ่แม่นการกีฬาได้นี่เนาะ
บ่แม่นค่ะ
มีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ 17 วิทยาเขต ส่งนักกีฬาและก็ทีมกว่า 6,500 คนร่วมแข่งขันนี่แหละนะครับ
โอ้ มาเป็นตาม่วนแท้เนาะ ไฮไลท์พิธีเปิดจัดการแข่งขันค่ะ
ใส่ได้เปิดเสียงขึ้นฟัง
เริ่มขึ้นตั้งแต่การแสดงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง
ครับ
ของน้องๆ ประถมนะคะ ที่มีถึงความไพเราะการรำที่สวยงาม ต่อด้วยการแสดงศิลปินนักร้องวงดนตรีรถแห่ เอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิค่ะคุณโจอี้
ครับ
คุณผู้ชม
เมืองเกิดรถแห่
แม่น มีรถแห่หลายที่สุดในประเทศไทย ได้ร้องเพลงสนุกสนานจนบรรดานักกีฬาจากจังหวัดต่างๆ ก็อดบ่ได้ค่ะ อดบ่ได้ เพิ่นเฮ็ดหยัง
แล่นเข้าห้องน้ำพุ้นแหล้วครับ
บ่ แล้วก็มาโยกย้าย เอาติ ส่ายเอวเข้ากับจังหวะดนตรีรถแห่
ผู้ใดนี่
และก็ต่อด้วยการแสดงในชุดแผ่นดินแห่งชัยชนะค่ะ ต่อด้วยชุดแผ่นดินผู้กล้า ดังศรัทธาพญาแล ชุดมนต์รักนักกีฬา ชุดเยือนถิ่นพญาแล เมืองผู้กล้า สู่คุณค่าพละศึกษาเกมค่ะ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมน่ารักน่ารักนะครับ ซึ่งในงานก็มีการขับร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ โดยลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลคนชัยภูมิเนี่ยนะครับ ที่ออกมาฮ้องเพลงดึงดูดให้คนชมถึงกับความไพเราะของเสียงเพลง ต่อด้วยการแสดงนะครับ ขออภัย ต่อด้วยการแห่ขบวนพาเหรดนำหน้าขบวนกีฬามาสคอตช้างสองตัวนะครับ เดินนำหน้าขบวนนักกีฬาจาก 17 วิทยาเขตนะครับ ต่อท้ายโดยวิทยาเขตชัยภูมิครับ เข้าสู่สนามนะครับ นายจิรวัฒน์ อรัญญกานนท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ตีกลองเดาะเปิดการแข่งขันนะครับ และที่ประทับใจของผู้ถ่าเบิ่งรอบสนามกีฬาก็คือนะครับ การจุดไฟในกระถางคบเพลิงนะครับ โดยใช้เครื่องบินร่อนนะครับ พร้อมเทคนิคเอฟเฟกต์จุดไฟในกระถางคบเพลิง ก่อนเปิดการแข่งขัน มีฮอดตอนนั้นบ่เนาะ อยากเห็นเป็นจั่งใด๋สิได้ดูเนาะ พิธีการเปิดการแข่งขัน
ค่ะ
กีฬานะครับพลศึกษาเกมนะครับ ครั้งที่ 47 ที่นี่จังหวัดชัยภูมิ วิทยาเขตชัยภูมิเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ